ยายติ๋วมักม่วนพาชมพญานาค ลานพญานาค วัดลำดวนทุกคน เห็นบ่คะย่างมึงย่างส้มน้ำกันค่ะทุกคน ชม จ้ะ มีคนมาชมมากมายยามมื้อแลงค่ะ จะเป็นคล้ายๆกับ มื้อนี้แถววัดไหโศกเพิ่นก็มีถนนคนเดินเหมือนกันค่ะ ลานพญานาควัดลำดวนก็เลย มีคนน้อยจ้า เห็นบ่คะ งามขนาดค่ะเพื่อนๆ